สวัสดีค่ะวันนี้ดามาเก็บเห็ดนะคะ ตอนนี้เจอแล้วนะคะหนึ่งดอก ลองทายซิว่าเห็ดอะไรเอ่ย ดอกสวยมากนะคะ สวย นี่ ดอกกำลังพองามๆนะคะ ดอก ดอกกำลังพอกิน อ่อนๆ แต่ตอนนี้มดกัดแล้ว <laughs> มดกัด ไล่มดก่อน พิกัดตรงที่เห็ดจะเกิดนะคะ ก็จะอยู่ ร่มไม้นะคะ โคนต้นไม้เป็น ไม้ป่ายูคาลิปตัสนะคะ ซึ่งเห็ดดอกสวยๆนี้ชอบจะเกิด <laughs> มักจะเกิด แถวนี้เรามาลองดูกันนะคะ ว่ามีหรือ เนี่ยอันนี้ใช่หรือเปล่าเนาะ โอ้ใช่จริงด้วยนะคะ อีกดอกหนึ่ง สวยเหมือนกันเลย ได้อะ สีสวยอร่อยนะคะนี่ ข้างนั้นเป็นแม่กำลังหาเห็ดอยู่นะคะ น่าเจออีกแล้วนะคะ ดอกสีขาวๆ อันนี้สิ ดอกสีขาวๆนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ กันมาถึงตรงนี้มี กิ่งไม้นะคะ กิ่งไม้วางอยู่ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะมีอะไรไหม ใต้กิ่งไม้นี้ ว้าว มีจริงด้วย ว้าว ดอกสวยมาก เป็นกลุ่มเลยนะคะ เห็ดสวยๆ แบบนี้เลย ว้าว เจอแล้วค่ะ ดอกปักอย่างงามเลย Amazing ที่สุดเลย ดอกนี้ อยู่เป็นกลุ่มด้วยนะคะ หลายดอกด้วยกัน แล้วก็ฝั่งนี้เป็นเห็ดอะไรเอ่ย นี่จะเป็นดอกสีออกดำ เยอะแยะเลยค่ะ ขณะนี้สองโมงเช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวดาจะหาเบิ่งนะคะว่ามีเห็ดบ่ เดินมาพอตรงนี้นะคะ ก้มหาจักหน่อย อุ้ยนั่นไง ว้าว มีจริงๆด้วย ได้แล้วได้แล้วอีกสองดอกนะคะ สามดอกด้วยซ้ำโอ้ my god มันยอดมากเลย <laughs> อยู่กับกอหญ้า โอ้สามดอกใหญ่ๆเลย สวย ดอกงามงาม ยังมีอีกยังมีอีก กอหญ้าต่อไปนะอย่าพลาดเด้อ ทุกคนนักหาเห็ด ตากับยายหาเห็ดนะคะไม่ได้เต็ม <laughs> ได้เต็มตาอีกคือเก่า
กูเสียใจบักอัน อีไม้ก็บักอันสมเหมันเก็บเฮ็ดปวกมันบ่เอิ้นเฮา
อืม
อืมนี่เฮ็ดอันนี้
ล้นกระตาอีกแล้ว ปาดแม่ได้เต็มกระตาอีกแล้วเห็ดเห็ดแสบๆเลยตอนนี้แต่ดอกงามๆ <laughs> โอ้ได้กินแล้วอันนี้เห็ดยูคาขม เพิ่นเห็ดหยังกันแม่
เฮ็ดยูคา เผิงเฮ็ดเผิงยูคา
เห็ดเผินยูคา เอาไปก้อยแซ่บๆนะคะเห็นไหม
เผิง อืม เฮ็ดเผิงยูคา
ตอนนี้หาเห็ดจนหิวข้าวแล้ว <laughs> ว่าได้กินฮอดข้าว โอ้ ได้หลายหมานๆค่ะ